เราไปไล่กันต่อที่โรงพยาบาลพระพระพรหมนะครับประกาศงดฉีดวัคซีนนอกพื้นที่หลังมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิดกันเป็นจำนวนมากครับน้องออม
อืม
เคคนนะโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลพระพรหมนี่แหละครับอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ได้ออกประกาศงดบริการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งสองสามสี่แล้วในวันพุธที่สองมีนาคมคือวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยจะไปออกที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขานครศรีธรรมราชนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาติดโควิดทำให้โรงพยาบาลเนี่ยต้องบริหารจัดการบุคลากรที่เหลือนะครับในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยตามนัดและก็ผู้ป่วยโควิดทางรักษาอยู่ในโรงพยาบาลและก็ที่รักษาอยู่แค่บ้านซึ่งจำนวนเพิ่มมากขึ้นรวดเร็วมากเลยครับ
อืม ค่ะ
แต่ผู้ประสงค์ฉีดวัคซีนก็ยังสามารถ walk in มาฉีดได้ที่ห้องยานะห้องสำแพร่ภายในโรงพยาบาลพระพรหมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาแปดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นนะครับหรือโทรไปก่อนก็ได้กับศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับ
ทีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อที่เราแล่งกันไปพี่เบาเกลียงว่าตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงค่ะพบผู้ป่วยรายใหม่สูงอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าเป็นการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนี้แหละซึ่งมีข้อมูลว่าผู้ติดเชื้อหนึ่งคนพี่เบาเกลียงสามารถแพร่กระจายไปให้คนอื่นได้ประมาณ
ครับ
ห้าถึงสิบ คนโนนะคะแล้วก็ผู้ติดเชื้อว่าร้อยละเก้าสิบก็คือจะไม่แสดงอาการหรือว่าจะมีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อทางระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศก็สูงขึ้นค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ฝากแนะนำไปถึงพี่น้องประชาชนนะว่าตอนนี้ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดกัน
ครับ อืม
ต้องดูแลตัวเองกันค่ะรวมไปถึงตอนนี้นะคะเมื่อที่เราได้อ่านข่าวนี้กันไปพอบุคลากรทางการแพทย์เข้าได้รับเชื้อที่นี่จากเดิมถือว่าเหนื่อยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
คนก็เลื่อนน้อยว่าเดิมงานมันก็เยอะว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันกันนะ